สวัสดีครับ Bird Eye View วันนี้ภาคประชาชนคนสาธารณสุขนะครับพาท่านมาที่แหลมสักอ่าวลึกกระบี่ นะครับมาชื่นชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติสวยงามขนาดนี้ หายากนะหายากยาก ยากจริงๆ เพราะฉะนั้นตามผมมาดูอันซีนสุขภาพ ว่าอ่าวลึกเขาดูแลสุขภาพของตัวเองกันยังไงถ้าไม่เชื่อตามภาคประชาชนมาดูครับ
คุณภาพ มีความสุขแข็งแรงทั้งกายและใจทั้งหน้ากันครับ ขอพวกเรานั้นมาร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันช่วย
นะครับเรามากระบี่ มีทั้งทะเลขุนเขาน้ำตกหลากหลายมากเป็นธรรมชาติเมฆหมอกนะครับเรานัดกูรูผู้รู้ ทางด้านสุขภาพ ไว้ที่นี่ เดี๋ยวเราตามหากันว่าอยู่ที่ไหนนะครับคุณก่อเดชอยู่ที่ไหนนะตามหาครับ
ทั่วหน้า ไม่ตั้งครรภ์ก่อนวัยทุกวัยออกกำลังกายนั้นแหละดี ดูแลสุขภาพช่องปากมีฟันครบช่วยขบเคี้ยว และกินผักลดเปรี้ยวหวานมันเค็มถูกปากอร่อย
โอ้ยคุณเดช
โอ้
โอ
พี่ศักดิ์สวัสดีครับเป็นไงมายังไงผมมารอพี่อยู่ตั้งนานแล้ว
้ย โอ้ยตาย ว่านอกจากนี้สาธารณสุขอำเภอก็มาหยบกันอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่
คุณเดชครับผมมาอ่าวลึกนะครับ
ครับ
ก็ชื่อมันก็บอกต้องลึกแน่นอน นะครับหายาก <laughs> ครับ
อำเภออ่าวลึกนะครับพี่ศักดิ์ก็ อย่างที่ผมคุยกับพี่ศักดิ์ตอนต้นแล้วว่ามันเป็นอำเภอขนาดกลางนะครับมีประชากรประมาณ
ครับ ขนาดกลาง
55,000 นะครับซึ่งในสัดส่วนของประชากรตรงนี้สัดส่วนของผู้หญิงกับผู้ชายก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับพื้นที่ก็ไม่ใหญ่การอยู่ร่วมกันของคนของอ่าวลึกนะครับก็ มีทั้ง พุทธและก็มุสลิมสัดส่วนก็ใกล้เคียงกันครับ
ครับ ใกล้เคียงกันสิ่งที่สำคัญที่มาครั้งนี้คือหัวใจ นะครับหัวใจคืองานสุขภาพของอ่าวลึกเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ทราบว่า ท่านดูแล บริหารจัดการ เรื่ององค์กรภายในสาธารณสุข
ครับ
เพื่อจะ เอื้ออำนวย นะครับเสริมให้กับภาคประชาชนยังไงบ้าง
อ๋อครับ ถ้าพูดอย่างนี้ก็ต้องมา คงจะพูดคุยในเรื่องของระบบสุขภาพของอำเภออ่าวลึกแล้วมั้งครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ ในส่วนของระบบสุขภาพของอำเภออ่าวลึกเป็นที่น่ายินดีว่าทางท่านนายอำเภอเองนะครับ จะให้ความสำคัญในเรื่องของระบบสุขภาพเชิงระบบ แต่อำเภออ่าวลึกนี้เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือการทำงานในภาคของเครือข่ายนะครับการเชื่อมโยงในภาคของเครือข่ายก็คือโรงพยาบาลเอ่ยสาธารณสุขอำเภอเอ่ยเครือข่าย
ครับ
ภาคีเครือข่ายภายนอกเอ่ยเราจะทำงานกันอย่างเหนียวแน่นนะครับ พูดในเรื่องของสุขภาพนี่เป็นภาษาเดียวกันการที่ทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับผมว่าในส่วนของเครือข่ายเองนะพี่ศักดิ์ครับ
ครับ
ในส่วนของเครือข่ายก็ต้องมีการเชื่อมโยงต้องมีทำงานกันอย่างแน่นแฟ้นทุกคนต้องเข้าใจร่วมกัน
ครับ
ใช่ไหมครับโดยเฉพาะการทำงานเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลเอ่ยใช่ไหมในฐานะเครือข่ายบริการสุขภาพเราก็มีการเชื่อมโยงกันเหมือนผมอยู่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับ ก็เหมือนผมนะครับไปมีส่วนหนึ่งในการทำงานในโรงพยาบาลด้วย
ครับ นี่คือ สิ่งที่ผม น่าจะ เจอน่าจะพบ เกี่ยวกับการทำงานขับเคลื่อนในเรื่องของหัวใจ นะครับหัวใจในแง่ของการสูบฉีดโลหิตหัวใจในแง่ของความรู้สึก นะครับของความสุขอ่ะ
พี่ศักดิ์สนใจในเรื่องของหัวใจมากๆเลย
ของความสุข อ๋อชอบอยู่แล้วถึงแม้จะมีอยู่แค่นี้อยากจะเพิ่มอีกหลายห้อง
ถ้าอย่างนั้นผมมี
แล้วมีนะโอ้โหยินดีมากเลยต้องไปด้วยกันต้องไปด้วยกัน
ไปดูในพื้นที่จะได้เห็นของเจ๋งๆในพื้นที่ครับ
เราต้องไปครับ
ไป
รัฐท้องถิ่นชุมชนมารวมมือสั่ง
ผมจะให้พี่ศักดิ์ไปพบกับพิธีกรสาวสวยที่จะพาพี่ศักดิ์เข้าไปในพื้นที่
อ๋อเนี่ยผมคอยคำนี้มานานแล้ว
เอาไปเลยไปเลยถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปตามหาพิธีกรสาวสวยกัน
อ๋อผู้รู้ใจผู้รู้ใจ
นะ <laughs> นี่ครับน้องเต้ครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ ค่ะ เป็นไงคะ
โอ้โห เนรมิตยิ่งกว่าคิด
<laughs> วันนี้เต้จะเป็นไกด์พาพี่ไปเที่ยวที่ในตำบลอ่าวลึกน้อยค่ะพี่ไปกันเลยไหม
นะ โอ้โหยินดีมากขนลุกขนลุกเชิญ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 
ไปกันเลยค่ะ
แหมพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ทิ้งผมเลยนะพี่ศักดิ์
พัฒนาการดีสมวัยสูงใหญ่แข็งแรงทั่วหน้าไม่ตั้งครรภ์ก่อนวัยทุกวัยออกกำลังกายนั้นแหละดีดูแลสุขภาพช่อง
พี่ศักดิ์ขาเป็นยังไงคะ นี่แค่น้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้ม โอ้โหนี่ยังออเดิร์ฟนะออเดิร์ฟ ยังไม่เจอของจริงทีอ่ะ
ใช่ค่ะ
และของจริงอ่ะ
ของจริงต้องรอดูค่ะพี่
ต้องยังมีอีกนะ
ค่ะมีตอนต่อไปค่ะ
ตอนต่อไปวันนี้หมดเวลาครับ Bird Eye View วันนี้หมดเวลา ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
นี่แหละคือภาพความหวัง ของเมืองสุขภาพดี วิถีไทย เมืองสุขภาพดีสู่วิถี